สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot เกม bombcrypto เวอร์ชัน2.17 นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ มีเพิ่มฟังก์ชัน ตั้งเวลาแคปหน้าจอมาให้นะครับ อยู่ในไฟล์นี้นะครับ นี่นะครับ Screen Cap Time นะครับ ใครที่ใช้ตัว config หลักเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าขี้เกียจมา config พวกนี้ใหม่นะ Copy บรรทัดนี้ไปใส่ในไฟล์ config นะครับ ให้มันมีฟังก์ชันนี้นะครับ ไม่งั้นเปิดบอทมามันจะ error นะครับ มันจะไม่เจอไฟล์ config ตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจ config ใหม่นะครับ เอาตัวนี้ไปนะครับ เอาฟังก์ชันนี้ไปใส่นะครับ ก็คือ screen cap time ก็คือจะให้มันแคปหน้าจอเนี่ยทุกๆ กี่นาทีนะครับ ก็สำหรับ level 3 นะครับ มันจะแคปสามารถตั้ง screen cap time ได้นะครับ screen cap time นี่ควรน้อยกว่า rest time นะครับผม ถ้ามันมากกว่า rest time ก็คือมันจะหลุด loop ไปสมมุติว่าตั้งพักไว้ 10 นาที แคปหน้าจอ 15 นาที ตัวนี้พอมันทำงานต่อรอบครบ 10 นาทีปุ๊บ มันก็จะ reboot บอททำงานใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วฟังก์ชันนี้มันจะยังนับไม่ถึงเวลาของมันนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ และอัปเดตตัวที่ 2 นะครับ เวลาฮีโร่นะเลือดเป็นหลอดแดงหมดทุกตัวนะครับ เลือดเป็นหลอดแดงหมดทุกตัวแล้ว ถ้าใช้ pro mode นะ มันก็จะวนอยู่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นบั๊กนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งแจ้งเข้ามานะครับ อันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ อัปเดตตัวต่อไปนะครับ เมื่อ มันทำงานในโหมด pro นะครับสมมุติว่าผม ทำงานในโหมด pro นะ มันปล่อยฮีโร่ลงไปทำงานในโหมด pro นะครับ และเมื่อจบโหมด pro สมมุติว่ามันจบโหมด pro แล้วจบโหมด pro นะครับ แล้วจะไป เช็คฮีโร่คัสถัดไป บอทจะเช็ค map ให้นะครับบอทจะเช็ค map ให้ก็คือเช็คว่าจออื่นๆนั้นจบ map หรือยังนะครับ เช็คให้ว่าจออื่นนั้นจบ map หรือยังคือก่อนหน้านี้เนาะมัน run โหมด pro เนี่ยมันก็จะไล่ไปทีละตัวทีละคลาสทีละคลาสใช่ไหม คือถ้ามีจอใดจอหนึ่งจบ map แล้วรออยู่อย่างนั้นมันโอกาสเกมหลุดมันก็มีซึ่งหลุดกันนั่นแหละ ก็ตอนนี้นะครับมันบอทมันจะไล่เช็คจอให้ และถ้าอยากเคลียร์ตัวที่หลับบางกล่องให้เปิดฟังก์ชันนี้นะครับเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับถ้ามันมีตัววิ่งอยู่มันจะออกแล้วเข้าใหม่ reset ตัวที่หลับบังกล่องให้นะครับ เปิดฟังก์ชันนี้มีไว้นะครับผมในการทำงานโหมด pro นะครับแล้วสำหรับในเวอร์ชัน 2.17 นี้นะครับ ก็มีอัปเดตคร่าวๆเพียงแค่นี้ครับผมก็คืออัปเดตขนาดนี้ก็ run โหมด pro ได้โดยที่ไม่หลุดแล้วแหละครับผมอันนี้ผมก็ run โหมด pro ทิ้งมาเกือบ 2 วันเต็มๆแล้วในเวอร์ชัน 2.17 นะครับ ไม่มีหลุดครับไม่มีหลุดนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่จะเช่าบอทนะครับ แอดไลน์ไปเลยนะครับ แล้วก็มีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ไปโพสต์ไว้ในกลุ่มได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ